ช่วงนี้นะครับเป็นเหตุในส่วนของว40นะครับ กระบะ พลิก คว่ำนะครับชนต้นไม้นะครับผมบริเวณเส้นทาง ยางตลาดขอนแก่นนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับเป็นเพศชายทั้งหมดนะครับ
ตั้งขั้นเลยมา
ช่วงนี้นะครับนำผู้บาดเจ็บออกจากรถได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมเก็บกู้ซากนะครับเข้าที่ปลอดภัยนะครับผม
ได้รู้ไหมครับแม่ผม
ปล่อยรถก่อนได้ครับ เตเหลืองที่ไหนวะ พ้นตรงนี้หน่อยนะ นี่ไม่นานพี่ อะไร อะไรก็ติดกลาง
มี กินเบี้ยว
ถ้าไหลก็ไหล อาจจะไปนะ
ลากตรงไหนเลย
ตอนนี้นะครับก็ทำการเก็บกู้ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็นำขึ้นรถสไลด์นะครับ ไปส่งที่สภ.นะครับผม ก็เสร็จนะครับภารกิจนะครับในส่วนของการเก็บกู้ ซากรถอุบัติเหตุนะครับผม ในช่วงนี้นะครับเป็นฝนตกวันแรกนะครับผมก็ถนนลื่นนะครับก็น่าจะวิ่งมาด้วยความเร็วนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะ ประคับประคองรถได้นะครับผมก็เลยเกิดเสียหลักนะครับไปชนต้นไม้เกาะกลางถนนแล้วก็เสาไฟฟ้านะครับผมทำให้รถนะครับเสียหายทั้งคัน นะครับในช่วงนี้นะครับก็ ทำการเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในส่วนของคนยกรถด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไง EP หน้านะครับหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอีกก็จะถ่ายลงไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวิธีการเก็บกู้รถนะครับอุบัติเหตุแต่ละเคสนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถึงขั้นตอนการเอาลงนะครับ